พักก็ดีอีกต่างหาก
แต่พวกชาวบ้านแถวนี้เขาไม่อยากทำงานที่โรงงานนี้กันแล้ว
ไงเป็นอย่างนั้นเหรอ
เราเลื่อนกำหนดเปิดหีบอ้อยออกไปก่อนดีไหม
แม่นั่นเป็นแค่เหยื่อที่รับเคราะห์จากความโกรธแค้นของภูตผี
แล้วเธอคิดว่า อะไรทำให้ภูตผีพวกนั้นโกรธแค้นล่ะ มันมีการแหกกฎที่รุนแรงกว่านั้นซึ่งเรายังไม่รู้
หวัดดีรีบไปเร็วอย่าหันกลับไปมองนะ
เห็นโว้ยไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว ดวี อีผีนี่มันฉี่ราดเปล่าวะ
โรงงานผีดุ
Dia ini mau menjadikan tubuh yang dirasuki sebagai tubuhnya. Hidup menjadi manusia.
Kamu lihat apa sih?
Kamu seorang indigo, Zora. Sudah seperti itu sejak kecil. Dia dulu mengincar kamu, dan sekarang dia mengincar adik kamu.
พ่อแม่เธอไม่เคยบอกได้ยังไง ว่าเธอมีพี่น้องฝาแฝดด้วย
ยังไงกุมาลาก็ไม่มีทางทำเรื่องแบบนั้นได้
กุมาลาไม่ได้ทำสุมาลาต่างหากล่ะ เรื่องทั้งหมดเป็นเพราะคุณคนเดียวทุกอย่างจะพังย่อยยับหมดแล้ว
สุมาลา
มาเล่นกันเถอะ
ตามติดมายาหญิงสาวเมืองกรุงกลับสู่บ้านเกิดกลางป่าลึก มรดกบ้านหลังโตที่นั่นคือความหวังเดียวที่จะต่อชีวิตเธอแต่เมื่อเธอและเพื่อนย่างกรายเข้ามาในหมู่บ้านแห่งนี้เธอต้องเผชิญกับความพิลึกพิลั่นที่ซ่อนเร้นอยู่ที่นี่ แววตาของชาวบ้านที่จ้องมาที่เธอราวกับเธอคือตัวประหลาด หลุมฝังศพที่เกลื่อนไปด้วยศพของเด็ก พิธีกรรมเล่นคุณไสยสุดลึกลับ และเบื้องหลังการแสดงหนังตะลุงนองเลือดที่คาดไม่ ถึง
Karena di sini ada beberapa set dan
หรือว่ามายาต้องกลับมาตายที่บ้านเกิด ท้าคอหนังสยองร่วมพิสูจน์หนังอินโดที่ทำให้นักวิจารณ์ถึงกับปรบมือลั่นหลังหนังจบในเทศกาลหนังทั่วโลก สยองเดียวที่ต้องมาลองฮาโลวีนนี้
Kamu. Kesalahan yang harus aku hapus.
Impetigore บ้านเกิดปีศาจ ยี่สิบเก้า ตุลาคม
อูลัน นี่ไอมันสามีฉันค่ะ พวกเราเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์นี้ค่ะ มีแค่ชั้นหนึ่งถึงชั้นห้าเท่านั้นที่เปิดให้เข้าพักได้ ส่วนชั้นเจ็ดถึงชั้นสิบสองนั้นเราไม่ได้ใช้ค่ะ
แล้วชั้นหกล่ะคะ ยังใช้อยู่ไหมคะ
ชั้นหกมันทรุดโทรมมากไป อาจเป็นอันตราย เราเลยปิดไว้ไม่ให้ใครเข้าไปค่ะ
ไม่เกินสี่วัน พลบค่ำ
อำนวยการสร้างโดยร็อกกี้โซรายา ผมกำลังทำคดีฆ่าหันศพอยู่ครับ ผู้ตายในคดีนี้พักอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ซัสมายา
ใครก็ตามที่ล่วงล้ำเข้าไปที่นั่น จะต้องตายภายในเวลาสี่วัน
ภาพยนตร์โดยกุนตูโซฮาจันโต
สองแม่ลูกนั่นจะฆ่าคนต่อไปเรื่อยๆ และพวกมันก็จะไม่มีวันรามือด้วย
สร้างจาก ตำนานท้องถิ่น ของอพาร์ตเมนต์เอสแห่งสุราบายา ผีนรกหกหนึ่งศูนย์